ก็สวัสดีครับ นี่คือห้องของโรงแรมวังทองครับ This is hotel room of Wang Tong at Mae Sai District Chiang Rai Province Thailand ครับ ก็มีเรื่องเหตุฉุกเฉินเข้ามานิดหน่อยครับ ก็คือว่ากระเป๋า backpack ผมสายขาดครับ เป็นอุบัติเหตุครับ ก็ไปซื้อใหม่อยู่ที่ แม่สายข้างหน้านี้ครับ ใบนี้ก็800หรือ900นี่นะฮะ ก็ใช้แก้ขัดไปก่อน ฉะนั้นเป้เนี่ย พี่มิสเตอร์ฮอสเซียแกบอกผมว่ามันสำคัญนะครับ ต้องใช้แบบดีไปเลย ใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
พูดเกี่ยวกับเป้นิดนึงได้ไหม ว่าต้องใช้ดีเลยขนาดไหน
เป้เนี่ย ถ้าเกิดว่าแบกแล้วไม่สบายเนี่ย แค
ผม
่100 เมตรแล้วก็ปวดหลังแล้ว
ใช่
ถ้าเกิดแบกแล้วสบายเนี่ย4 กิโลก็ไม่เป็นไร มันไม่ได้อยู่ที่หนักหรือเบา มันอยู่ที่มันรับกับหลังเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องลองแบกดู อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
ต้องลองดูก่อนนะเนาะ
โครงหรือไม่โครงก็ไม่เกี่ยว
แต่มันเข้ากับหลังเราเราจบ
ถ้าเกิดว่ามันเข้ากับหลังเราแล้วก็สบาย ไม่ต้องกลัวเรื่องปวดหลังหรืออะไรด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะขาด
ขาดเนี่ยผมขาดตรงนี้
ตรงเนี้ย เนี่ยขาดตรงเนี้ย
ใช่ใช่นี่ตรงนี้
เนี่ยมันต้องดึงยังไงต้องไม่ขาดอ่ะ จริงๆแล้วเป้เนี่ย
เพราะมันเป็นจุดรับน้ำหนักเลย
มันหนักประมาณสัก
20 โล
15 ถึง 20 กิโล ซึ่งเวลาที่เราวางเรายกมันกระแทกกระเทือกเนี่ยมันก็น่าจะรับหนักดึงอย่างเงี้ยสัก50 กิโลก็ไม่น่าจะขาด
ใช่
หรือว่าเวลาที่ยกอันเดียว ลงรถขึ้นรถไฟอย่างเงี้ยติดอย่างเงี้ยมันก็ดึงดึงดึงเงี้ยก็อาจจะขาดได้ถ้าเกิดยี่ห้อถูกๆเพราะฉะนั้นดูตรงนี้เป็นสำคัญเลยอย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่อ๋อนิดนึงเป้เนี่ยตอนที่น่าจะต้องกันฝนด้วย เวลาที่เราปิดอย่างเงี้ยนะมันต้องฝนตกมันต้องไม่เปียก มันจะมีสารเคลือบสารกันน้ำมาให้ด้วยนะ
คือโดนน้ำปุ๊บมันจะไหลออกไปเลย มันจะไม่ซึม
ใช่ แล้วของดีจริงๆเนี่ยมันจะมีแกะออกมาแล้วก็จะเป็น
เป็นถุงเหรอ
ที่คุมอยู่ เวลาที่เราไปวางปนกับชาวเขาเผ่าต่างๆ ยังไม่มีอ้วกมาเปิดเรา ก็สำคัญแล้วก็บางครั้งเนี่ย เราโหลดขึ้นเครื่องบินหรือว่าวางรวมกับคนอื่น แล้วมันไม่มีที่ปิดเนี่ยมันก็ล่อตาล่อใจเปิดดูสักหน่อยนึงอะไรเงี้ย
แต่ถ้าปิดไว้ cover ไว้จบ
มันก็ ไม่มีใครมาสนใจเรายกก็ง่าย ส่วนใหญ่แล้วเวลาเดินทางเป้ก็ไว้ใต้พื้นรถไปนั้นก็บนหลังคารถ เพราะนั้นก็ต้องมีที่ปิดนิดนึงถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
เอาพี่ คืนนี้เรานอนกันคืนละ900ใช่ไหม
900แต่มันมีที่ถูกกว่านี้นะ แต่ว่าผมจองผ่าน
Agoda มา
เว็บไซต์จองแรมมานั่นแหละ Agoda แล้วก็มาอัปเกรดเป็น900แต่จองแค่400 600กว่าบาทเป็นโรงแรมที่ดีผมว่านะ
โอเค ก็มีวิวด้านนอกครับ ผมจะพาไปชม View of Wang tong hotel ก็จบเรื่อง backpack ไปก็ดู อยู่ชั้น 4 ครับ ก็พรุ่งนี้จะข้ามไปที่ท่าขี้เหล็ก ไปที่เชียงตุง Thanks for watching.